ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Live A Car Service ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร Live A Car Service เนี่ยเขาดังในเรื่องของ Body and Paint แต่ผมจะบอกว่าเขาทำได้หมดทั้งคันเลยนะฮะ service รถตั้งแต่ในเรื่องของ Body and Paint และรวมถึงเรื่องของซ่อมเครื่องยนต์และช่วงล่าง Restore รถที่แบบว่าเป็นรถที่มีคุณค่าทางจิตใจนะฮะ รถคลาสสิกรถเก่าก็ทำได้เช่นกัน และที่สำคัญที่นี่นอกจากจะรับลูกค้าเงินสดแล้วยังรับลูกค้าประกันด้วยนะครับ แต่เป็นประกันเบี้ยซ่อมศูนย์นะครับ แปลว่ามาตรฐานในการบริการของเขาเนี่ยจะต้องเป็นที่ยอมรับของค่ายรถยนต์และ dealer รถยนต์ที่ขายรถป้ายแดง และความน่าสนใจของ Live A Car Service ทำให้ผมต้องมาเยือนที่นี่ในวันนี้ก็คือ มาขอความรู้จากผู้บริหารของเขา เพราะว่าเขาสามารถ service รถยนต์นำเข้าได้แบบครบวงจร รถยุโรปรุ่นหายากๆนะครับ rare item เขาสามารถสั่งอะไหล่แท้มาทำรถให้คุณได้ เดี๋ยวมาคุยกับคุณเจสุรีพรอุดมผลวานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Live A Car Service นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีค่ะ
ซีอี โอ เจ Boss J เรียกอย่างนั้นแล้วกันนะครับ
<laughs> อะไรก็ได้ค่ะ
ให้คุณเจเล่านิดนึงนะฮะจริงๆ Live A Car Service เนี่ยได้ยินมานานทำมาก็หลายปีแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ก็ปีนี้ปีที่หกแล้วค่ะ
คือคนรู้จัก Live A Car Service ก็เรื่องของ Body and Paint แต่จริงๆทำได้หมดเลยรถทั้งคันใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆเราเราอาจจะค่อนข้างมีชื่อเสียงในด้าน Body and Paint แต่ว่าเราก็มีเรื่องของ maintenance ด้วย ในแง่ของหลังบ้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ดูแลการเช็คระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อเสียงตรงนี้มันมาก็จะรับลูกค้ารู้สึกจะ high-end หน่อยนะ แบบรถนำเข้ารถยุโรปรถสปอร์ต
จริงจริงๆต้องพูดแบบนี้ว่าเรารับลูกค้าทุกกลุ่ม
ครับ
ที่ที่เป็นคนรักรถละกัน
อ่า
เรารู้สึกว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยจะเข้ามาใช้บริการเราเนี่ยคือทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยมันต้อง high-end มากไม่ใช่แบบนั้นลูกค้าเราเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นคุณค่าของรถ
โอเค
คือเห็นคุณค่าของงานทำสีว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่ลงรายละเอียดมันเป็นงานที่ detail แล้วเขาก็อยากจะได้บริษัทที่เขารู้สึกว่าเขาเชื่อใจได้ค่ะ
นะไม่ต้องลดราคาแพง
ใช่ อืมใช่
รถกระบะรถ Eco Car เราก็รับ
รับหมดเลย คือต้องบอกว่าทุกคนคือลูกค้าเรา ลูกค้าเราคือคนที่เห็นคุณค่าของงานของเรา เพราะว่าคือ quality งานเราต้องใช้คำว่า quality high end แต่ไม่ได้จำเป็นว่ารถต้องแบบคันละสี่ห้าล้าน รถคันละไม่กี่แสนก็มาทำที่เราเยอะมาก อย่างแบบ Civic Accord แบบ Toyota Camry คือคือเต็มไปหมดกระบะนี่ก็เยอะมากค่ะค่ะ
แต่ของที่ Live A Car Service เนี่ยผมได้ยินว่ารับประกันด้วยแต่เป็นเบี้ยศูนย์
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเป็นเบี้ยศูนย์ก็แปลว่ามาตรฐานก็จะ
คือต้องบอกแบบนี้ว่าคนจะงงว่าเวลาพูดคำว่าเบี้ยศูนย์หรือเบี้ยห้างเนี่ยคนจะเข้าใจว่า
แบบหนึ่ง ต้องไปเคลมที่ศูนย์ที่ออกรถอ่า
ต้องต้องไปเคลมที่ศูนย์ใช่แต่ความจริงแล้วเนี่ยสำหรับว่าบริษัทหรืออู่เนี่ยที่ได้รับเบี้ยศูนย์เนี่ยแปลว่าคุณภาพเขาสูงมากเทียบเท่าหรือสูงกว่าศูนย์ด้วยซ้ำฉะนั้นเราเนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์รถยนต์ก็จริงแต่ว่าเราเป็นหนึ่งในบริษัทที่ทำงานสีในประเทศไทยที่จะคิดว่ามีไม่ถึงสิบที่ที่ประกันกว่า ยี่สิบ แห่งให้งานเราเป็นเบี้ยห้างฉะนั้นกลุ่มลูกค้าเนี่ยที่ออกรถเบี้ยศูนย์หรือเบี้ยห้างเนี่ยสามารถเอารถเข้ามาเคลมกับเราได้เลยค่ะโดยได้คุณภาพที่ค่อนข้าง high-end มาก
แล้วเดี๋ยวนี้จะมีค่ายรถยนต์ใหม่ๆเนาะด้วยด้วยต้นทุนที่มันเยอะเขาก็ไม่อยากให้
ๆค่ะ
dealer ลงทุนอะไรมากจะมี dealer เล็กๆที่แบบเต็มที่ก็ service ในเรื่องของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะ
maintenance ค่ะ
ไม่มี body and paint
ใช่
ก็ถ้าคุณประสบอุบัติเหตุคุณไปเคลมเขาก็จะส่งมาศูนย์บริการหรือคุณอาจจะเรียกอู่ก็ได้แต่ที่นี่คืออู่ที่เป็นเบี้ยห้าง
ค่ะ เป็นเบี้ยห้างใช่
อ่านี่แหละที่จะบอกว่าเขารับงานประกันเบี้ยห้างเนี่ยคือมาตรฐานมันจะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
เวลาที่เอารถเข้ามาเนี่ยคนที่เคยซื้อรถราคาเป็นล้านเนาะก็จะติดภาพลักษณ์ว่าเข้าไปศูนย์บริการเขามีคนมารับรถมา
ค่ะ
checklist มาแรงต่างของเราเนี่ยผมคือผมมาเห็นแล้วไม่อยากเรียกว่าอู่เลยก็คือเราทำให้เหมือนแบบว่า
อ่า ใช่คือคือจริงๆมันมันครบวงจรเหมือนกันเพียงแค่เราไม่ได้ขายรถใหม่เราโฟกัสงานเราทั้งหมดเนี่ยไปที่การทำงานบริการหลังการขายซึ่งมันเป็น
feel ศูนย์ อ่า
expert ของเราว่าเราถนัดจริงๆในเรื่องงานซ่อมสีแล้วก็งานซ่อมเครื่องค่ะ
จริงๆผมเห็นคุณเจมาเป็นสิบปีนะครับในวงการขายรถยนต์นำเข้า
<laughs> อยู่มานานมากแล้ว
นะ นะฮะก็ตรงนั้นได้อะไรมาในการแบบลูกค้ากลุ่มที่แบบรักรถมากๆอ่ะจะเอารถที่ใช้รถยุโรปไปเคลมศูนย์แต่บางครั้งเนี่ยเขาตัดสินใจสไลด์มาที่นี่แทนอย่างเงี้ยอะไรที่เรามัดใจเขาได้
ค่ะ ลูกค้าสิ่งที่คุณต้องเข้าใจมันคือ detail เล็กๆที่เจว่าคนอื่นไม่สนใจ
เช่น
ถ้าสมมติเจพูดว่าถ้าทุกคนสังเกตสโลแกนของ Live A Car ใช่ปะคะเราจะพูดว่าเพราะใส่ใจจึงแตกต่างโดยเฉพาะกลุ่ม
ครับ
high-end เนี่ยเวลาคุณไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือร้านอาหารน่ะบางทีมันเรื่องนิดเดียวอะ
อืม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 
กลิ่นของห้องน้ำความสะอาดของพื้นถ้าถ้ามาศูนย์เนี่ยจะมั่นใจมากว่าในประเทศไทยศูนย์เจถ้าเป็น top five ของความสะอาดในเมืองไทยคือมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากที่เราใส่ใจและเจว่ากลุ่มลูกค้าเขามองเห็นในเรื่องจุกจิกจุกจิกพวกนี้แม้กระทั่งการพ่นสีการเคาะรถอุปกรณ์วัสดุที่เราใช้ต่างๆเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใส่ใจกับทุกเรื่องที่คุณทำมันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบผลงานคุณจะออกมาไม่ดีค่ะแล้วเจว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้
อืม
Live A Car เนี่ยมัดใจลูกค้ามาตลอดต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่เราเปิดเนี่ยลูกค้าเราไม่ได้เยอะขนาดนี้จนวันนี้เราเก็บลูกค้าเก่าได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และลูกค้าใหม่ก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วคุณภาพเราเนี่ยเราก็พัฒนาตลอดคือเราเราไม่เคยหยุดพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งสิ่งสำคัญที่สุดคือคน คุณคุณมีเงินเท่าไหร่คุณถมไปกับอุปกรณ์ได้
อ่า
คุณมีเงินเท่าไหร่คุณลงไปได้ แต่คำถามคือคุณสามารถทำให้คนที่เป็นคนที่เป็นคนสร้างสรรค์ผลงานเนี่ย
ครับ
เขา value หรือเขารักในงานที่เขาทำได้แค่ไหน ซึ่งเขาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้งานออกมามีคุณภาพ
คือผมเห็นคลิปวิดีโอนะฮะยูทูบเบอร์เน็ตไอดอลมาทำคลิปที่นี่กันเยอะก็จะมีคอมเมนต์มีคำถามว่าแบบเหมือนไกลจังเลยคือไกลจากบ้านเขาอยากให้มีที่นั่นที่นี่การที่จะไปเปิด
โอเค
สามสี่ ที่อ่ะหลักๆเลยมันเป็นเรื่องของมันฝีมือ
คือคือช่วงช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีคนติดต่อเรามาพอสมควรที่อยากแบบให้เราไปเปิดแฟรนไชส์หรือแบบว่าเอาแบรนด์เราไปทำแต่เจปฏิเสธหมด
ของคนนะอืม อ่า ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่คิดจะทำเรา Live A Car จะมีสาขาเดียว แล้ว Live A Car จะเป็น masterpiece ของงานสี คือเราเรามีโจทย์ว่าเราอยากแบบ zero defect อะ
ครับ
คือออกไปแล้วแบบไม่มีงานปัญหากลับมาเลย ซึ่งวันนี้เราก็ยังทำไม่ได้ขนาดนั้น มันยังมี defect อยู่ประมาณปีนึงเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็พยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราให้ความสำคัญกับช่างมาก ซึ่งเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารักในงานที่เขาทำ
อืม
เขา value งานแบบสีเนี่ยเวลาคุณพ่นเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคุณตวัดมือนิดเดียวเนี่ยคือความเนียนมันก็เพี้ยน เวลาคุณโป๊เนี่ยเกิดวันนั้นช่างอารมณ์ไม่ดีแล้วเขาไม่แคร์ว่ามันจะหนาขนาดไหน
อ่าฮะอ่าฮะ
คืองานมันก็ออกมาไม่ดี แต่บังเอิญว่าช่างเราไม่มี mindset แบบนั้น เขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำงานที่ดีออกไปให้ลูกค้า เพราะว่ามันกำลังมีคนรอดูผลงานเขาอยู่ นั้นมันจะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ลูกค้าอาจจะไม่รู้หรอก เพราะว่าเราก็ไม่ได้มานั่งพูดให้ใครฟัง แต่มันคือ detail ที่เราใส่ใจกันมากขนาดนั้น เวลาเจประชุมกับช่างเนี่ย
เออ
เจจะบอกว่างานแบบว่า car body paint เนี่ยจะมองว่ามันเป็น
ครับ
art และเจจะบอกว่าพวกคุณเนี่ยคือศิลปิน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดูแลเขาดี คุณให้เกียรติเขา เราทำงานด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน เรามีแคมเปญหนึ่งว่าปีหนึ่งเราจะมี Your Day เป็นวันของเขา เขาสั่งอะไรใครก็ได้ในบริษัทช่างเจก็ได้เหมือนกัน
อ๋อล่ะโอเค
เขาให้เจทำอะไรก็ได้ ให้บัญชีให้ใครทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาเหนื่อยมาแล้วทั้งปี ฉะนั้นวันนั้นเขาจะกินอะไร เขาอยากทำอะไร เขาสั่ง ซี อี โอ ก็จะทำให้เขาหมดอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบสลายพฤติกรรมกันในองค์กรอย่างนี้นะอ่า
ใช่เพราะว่าเราทำงานกันสิ่งสำคัญที่สุดคนที่นี่จะรู้ culture หนึ่งในนั้นคือการเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเขาจะคือใครอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่าเราแบบ respect กันมาก ฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าเขามี value อ่ะ เขาไม่ใช่แบบช่างที่ทุกคนแบบอีช่างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่ฉะนั้นเขาจะทำงานด้วยความรัก เขาจะทำงานด้วยความภูมิใจมากๆค่ะ
เราใส่ใจลงทุนเรื่องโถงโชว์รูมหรือห้องน้ำอะไรต่างๆมีบริการเนี่ยคือเราลงทุนขนาดเนี้ยแล้วเราบอกว่าราคาเราไม่ได้แพงมัน
เวลาเราทำธุรกิจแน่นอนทุกคนหวังกำไรมันไม่มีธุรกิจไหนที่อยู่ได้โดยไม่มีกำไร
ครับ
ทีนี้เวลาสิ่งที่เราทำเนี่ยเราคิดว่ามัน good enough แล้วกัน มันไม่ได้โอ้โหอะถ้าเทียบของเราเราก็ไม่ได้แบบเลิศเลอขนาดนั้นที่จะอะไรขนาดนั้น แต่ว่า มันดีพอที่จะทำให้ลูกค้าเข้ามาแล้วเขา happy ในทุกๆส่วน และถ้าเห็นทุกคนถามว่าทำไมต้องลงทุนกับศูนย์ข้างหลังขนาดนั้น จริงๆลูกค้าก็ไม่ได้เห็นอะไรมากมายแล้วเป็นช่าง เอาจริงๆนะคะวันนี้ คนที่ ซี อี โอ ต้องดูแล ทุกคนจะชอบพูดว่าคุณต้องดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด ถามจริงๆ ปีหนึ่งเนี่ยจะเจอลูกค้ากี่คน จะบอกเลยไม่ถึง สิบ คน ถ้าไม่ใช่เพื่อน หรือไม่ใช่เคสที่แบบ วี ไอ พี หรือเป็นเคสที่มีปัญหาจริงๆ คนที่จะต้องดูแลเนี่ย หรือบริษัทต้องดูแลคือพนักงาน เขาคือคนที่เจอลูกค้า ปีปีหนึ่งเขาเจอลูกค้าเป็นพันคน ถ้าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี เขาอยู่ในองค์กรที่ดี เขาจะมีแรงมีกำลังใจไปดูแลลูกค้านั้นสิ่งที่กลับมาที่ทางคุณถามว่า เฮ้ย ในการลงทุนทั้งหมดอ่ะ มันไม่ใช่แค่เพื่อลูกค้า มันเพื่อทีมงานของเราด้วย คุณคิดดูดิว่าเขาตื่นมาเนี่ย เขาอยู่ใน
บรรยากาศ
บรรยากาศที่ดี
ในการทำงานที่ดีนะอืม
อากาศเจไม่ร้อนเลย เจมั่นใจถ้าเทียบกับที่อื่นนึกออกปะคะแม้กระทั่งเดือนเมษาเนี่ย
ครับ อืม
คือมันโซอะ แล้วคุณให้เขาไปเคาะรถไปพ่นรถซึ่งมันร้อนอยู่แล้วอะ แต่คุณไม่เห็นใจ คุณไม่เข้าใจเขา
อืม
และถามว่าถ้าเขาอารมณ์ไม่ดี หรือเขารู้สึกว่ามันไม่สบายตัว เหมือนเราป่วยอะ แล้วเรายังไม่อยากทำงานเลยอะ แต่ถ้าเขารู้สึกสบายตัวผลงานมันก็จะออกมาดี แล้วนี่มันคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงกล้าลงทุนกับสิ่งนี้ เพราะเราต้องการส่งสิ่งดีๆให้กับลูกค้าสุดท้ายแล้ว เนี่ยถามว่ามัน มันแพงขนาดนั้น มันไม่ได้แพงขนาดนั้น ที่นี่บอก เอ้ย ที่นี่ไม่ได้ราคาสูง ทีนี้มันต้องกลับมาว่าถูกแพงอยู่ที่ความคุ้มค่า
อืม
นึกออกปะคะ ของที่ไม่มีประโยชน์ ถึงแม้มันจะบาทเดียวมันก็แพง แต่ของที่มันมีประโยชน์และเราให้ค่ามันเท่าไหร่มันก็ไม่แพง
อืม โอ้
ค่ะ
แต่ผมจะบอกว่าอย่างผมเดินดูเห็นอย่าง รถครอบครัวคันหนึ่งอย่างเงี้ยหน้ายับไปครึ่งหนึ่งคือ เราทำ body and paint เสร็จพวกอะไหล่พวกนี้เราก็สั่งให้ได้
ใช่ค่ะ
คือยังไงคุณต้องสไลด์อยู่แล้ว
อืม
นึกออกไหมครับแล้วค่าสไลด์รถทุกวันนี้มันก็ไม่ได้แพง
ไม่ได้แพงค่ะ
นะฮะเสร็จแล้วก็ก็แล้วแต่จะมาดูรถด้วยตัวเองคือคนรักรถอ่ะยังไงก็ขอมาดูแต่ถ้าเกิดจะสไลด์อะไรมันก็
ใช่ ค่ะ แล้วเราก็มีมีบริการรับส่งรถที่บ้านด้วยนะคะ
ทำได้หมด ฉะนั้นทุกวันนี้ไม่ได้ไกลเพราะผมเห็นอู่ดังๆนะครับอู่ช่วงล่างโดยเฉพาะช่วงล่างนะ เขาจากหาดใหญ่จากเชียงใหม่สไลด์มาทำกรุงเทพอย่างเงี้ย
ใช่ลูกค้าเราที่ต่างจังหวัดนี่แบบ
เออ
เยอะเยอะเยอะมากเลยนะ เพราะว่างานสีอะมันไม่ได้ทำตลอดเนาะ ถ้ามันบางทีไม่เกิดอุบัติเหตุหรือไม่อยากรถสวยแบบมันปีละครั้งอ่ะเขาก็จะแบบว่าเออแบบเลือกที่จะยอมมาไกลนิดนึงใช่แล้วเขาก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ที่มันได้เราก็มั่นใจว่ามันคุ้มค่า
ครับ อืม ก็ไกลๆเขาก็สไลด์มานี่ แล้วผมพอผมบอกผมอยู่บางนาเนี่ยผมพูดว่าไกลไม่ได้เลยนะอายเลยคือถ้าอยากจะทำสีในศูนย์บริการที่ดีรถบางคันเนี่ยทรงคุณค่าอยากจะเก็บไว้เนี่ยรถอายุ
อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีนะของคุณพ่ออะไรเงี้ยใช่ไหมครับมันก็สไลด์มาทำทีเดียว
ใช่เพราะว่าจริงๆถ้าถ้าเห็นเราจะมีรถคลาสสิกเยอะเยอะพอสมควรใช่ไหมคะที่เนี่ยเพราะว่ารถที่เก็บแบบ
ครับ
ยี่สิบปีสามสิบปีเนี้ยลอกทั้งคันทำกันทีสามสี่เดือนอันนั้นแบบกี่แสนก็จ่ายเพราะมัน คุณมันเป็นคุณค่าทางใจแล้วแหละ มันไม่ใช่เรื่องเงินค่ะ
มาตรฐานสีที่เราใช้
สีนกแก้วอยู่แล้วสีระดับโลกค่ะ
ครับก็ทั้งระบบ
ทั้งระบบเพราะว่า
ตั้งแต่โป๊รองพื้น
แบบ ใช่ลูกค้าอาจจะไม่รู้หลายที่บอกว่าใช้สีนกแก้วเนี่ยแต่มันเป็นแค่แค่สี
กันสนิม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจะทำงานให้มันได้คุณภาพจริงๆควรจะใช้มันทั้งระบบ เพราะว่ามันมีตั้งแต่แบบการเตรียมพื้นแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ซึ่งคนที่ทำงานสีจะรู้ว่าการเตรียมพื้นคือขั้นตอนที่สำคัญมาก ถ้าคุณเตรียมพื้นไม่ดีเนี่ยโอกาสที่จะพ่นออกมางานไม่ดีสูงมากค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมเราต้องใช้ Glasurit ทั้งแบบทั้งระบบแบบว่าไม่แลกจนถึงแลกเกอร์ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันมีไหมเรื่องของความเข้ากันของเทคโนโลยีแบรนด์เขาเองอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่แล้วเพราะว่าลองลองนึกเหมือนแบบเราใช้ของอะไรที่มันไม่ได้เป็นเซตอะมันมันคนละแบรนด์แล้วเวลาเขาทำมาเขารู้อยู่แล้วว่าส่วนผสมที่มันเกิดขึ้นในแต่ละกระป๋องในแต่ละกระปุกเนี่ยมันทำอันนี้แล้วมันไปต่ออันนี้เนี่ยมันจะได้
ครับ อืม
best quality แล้วอีกอย่างหนึ่งช่างเราก็ทำงานง่ายด้วยในการในการเรียนรู้ฉะนั้นเราไม่เคย
อืม
compromise กับต้นทุนเรื่องพวกนี้เลยคือทุกคนบอกว่าแบบบางทีเบี้ยอู่เข้ามาแล้วก็อยากจะแบบว่าได้แบบไม่ไม่จ่ายส่วนต่างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอางานแบบไม่ต้องดีขนาดนี้ก็ได้คือเราไม่เรามี
อ่าฮะ
quality เดียวคือ quality ที่ดีดีมากๆ
อ๋อแบบอู่ที่ผ่านมาเขาจะมีแบบ คุณเอาโป๊ แบรนด์นี้
ใช่หรือใช้สียี่ห้ออื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงลูกค้าเราอ่ะพอต่อให้เขาพูดแบบนั้นว่าไม่เป็นไรแบบใช้ไม่ต้องใช้ยี่ห้อนี้ไม่ต้องใช้ต้นทุนแพงอ่ะแต่ความจริงอ่ะพอเขาเข้ามาที่ไลฟ์อะค่ะเขาก็คาดหวังไปแล้วเรียบร้อยอ่ะถ้าเราทำงานที่มันออกมาแล้วมันไม่มีคุณภาพทั้งๆที่เขาบอกเองว่าไม่ต้องใช้สีอันนี้ก็ได้
อ่าสีโป๊ อ่า อืม
ถึงเวลาเขาก็แบบโกรธมันมันเป็นไปไม่ได้เลย
ตรงนี้ แสดงว่าของ Live A Car เนี่ยไม่มี option ลดเพิ่มให้คุณคือเป็นนกแก้วเต็มระบบ
ไม่มี ใช่คุณภาพเดียวมาตรฐานเดียวค่ะ
นะฮะ เอารถเข้ามาก็ประเมินเหมือนศูนย์เลยเมื่อผมยืนดูอยู่มีจุดรับรถเสนอราคาลูกค้าทำไม่ทำ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ
อะไรแท้เทียมเทียบสั่งให้ได้หมด
อะไหล่แท้ ค่ะ คือหลักๆเนี่ยเราต้องบอกว่าเราเราเน้นอะไหล่แท้อยู่แล้วแหละแต่มันก็มีประเภทลูกค้าที่บางทีรถเขาเก่าแล้วอะ
ครับ หาไม่ได้นะอ๋อเข้าใจเข้าใจโอเค
หาไม่ได้อันนั้นก็เรื่องนึงหรือบางทีลูกค้าไม่อยากจ่ายอยากได้อะไหล่เทียบลูกค้าก็จะบอกว่าช่วยหา โอ อี เอ็ม ให้หน่อยได้ไหมฉะนั้นณวันเนี้ยอะไรที่เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการก็ขอให้บอกแต่เราจะตรงไปตรงมาทุกเรื่องว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจที่จะใช้บริการหรือเปล่า
แต่เฉพาะสีตัว
ค่ะ ไม่ได้อันนี้เรื่องไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้คือ standard ของเราที่เราไม่ compromise แน่นอน
นะต้องเป็น Glasurit เป็นนกแก้วเต็มระบบ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ฟังมาแล้วก็อยากให้คุณเจพา
ได้เลยค่ะ
เดินดูข้างในที่คุยว่าบรรยากาศแบบว่าเราดูแล
ใช่ พอดีเพิ่งแบบเพิ่งแบบล้างศูนย์ได้เดี๋ยวไปดู
พนักงานแล้วเป็นยังไงนะ
ช่วงนี้สะอาดโชว์ได้พอดี
ไปครับไปข้างในกันฮะ
เชิญค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้คุณเจฝากถึงลูกค้านะครับที่ดูและก็คงอยากจะใช้บริการใจมาครึ่งหนึ่งแล้วเหมือนผมอะผมไปเดินดูก็ใจมาครึ่งหนึ่งแล้วนะ
โอเคก็ถ้าถ้าใจมาครึ่งนึงแล้วนะคะ ก็อีกครึ่งนึงให้มาเติมเต็มที่นี่ละกัน ก็อยากบอกว่าจะเชื่อว่ามีลูกค้าหลายท่านที่กำลังดูอยู่แล้วกำลังหาศูนย์สีละกันที่ตัวเองจะรู้สึกว่าตัวเองไว้ใจได้ เพราะมันมีแหละลูกค้าที่มีแบบ bad experience แบบเข้าไปโดนหลอกโดนโกหก เพราะเวลาเจทำงานเนี่ยเจจะ search พันทิปดูแล้วก็ search ว่าเขาพูดอะไรกัน แล้วมันมีเยอะมากว่าหลอกช่างตีหัวเข้าบ้านอะไรเงี้ย สิ่งหนึ่งที่เจกล้าการันตีกับลูกค้าทุกท่านคือคือความตรงไปตรงมาของเรา ฉะนั้นถ้ากำลังกังวลเรื่องสีอยู่หรืออะไรที่ไม่มั่นใจเนี่ยให้เข้ามาที่เราเลย ไม่มีค่าใช้จ่าย เราจะดูให้แล้วบอกว่าอันนี้ต้องทำ อันนี้ไม่ต้องทำ มีประกันแบบนี้ ลูกค้าแบบนี้ ทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้าเสียค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุด หรือไม่ต้องเสียเลย ถ้าอาคารไหนไม่จำเป็นต้องทำสี ก็คือไม่ต้องทำ เรา เราอยากให้ลูกค้าป้องกันมากกว่าแก้ไข ฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ยจริงเหรอ แล้วแบบคุณจะไม่ได้ตังค์แบบวันวันหนึ่งมี มีรถเข้ามาหาเราเยอะมาก ฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ามั่นใจให้ลูกค้าสบายใจ และแน่นอนที่สุดคือ ถ้ามา Live A Car วันที่คุณต้องซ่อมรถซ่อมสีจะมั่นใจว่า คุณภาพที่นี่ไม่เป็นรองใครในประเทศไทย
แล้วถ้างานประกันนะเราคุยกันเยอะเรื่อง
ค่ะ
เบี้ยซ่อมห้างคือมันง่ายไงแต่เบี้ยซ่อมอู่
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำได้เพราะรถบางคันนะครับคนใช้รักมากจริงๆนะครับประกันยอมให้ต่อประเภทหนึ่งจนอายุสิบกว่าปีแต่ก็จะไม่ใช่เบี้ยซ่อมห้างและเป็นเบี้ยซ่อม่อู่อย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ใช ใช่ค่ะ เราก็รับ เพราะว่าเรารับทั้งเบี้ยอู่แล้วก็เงินสดด้วยไม่ใช่แค่เบี้ยห้าง แต่ว่าในส่วนของที่เป็นเบี้ยอู่เนี่ยจะต้องมีส่วนต่าง ซึ่งเดี๋ยวพนักงานจะชี้แจงว่าส่วนต่างในรายละเอียดเท่าไหร่ แล้วก็ดูว่าลูกค้ารับได้ที่ตรงไหนค่ะ
ถ้าเป็นรถคันรักนะครับจะทำทั้งทีก็ลองมาชั่งน้ำหนักดู
ค่ะ ใช่ อย่างน้อยคือสิ่งที่ลูกค้ามั่นใจได้คือว่าจบงาน
นะ
ไม่ต้องแบบ
นะ
เพราะมันมีหลายที่มากแบบไปทำที่อื่นมาอะไรเงี้ย ราคาเราอาจจะสูงกว่าที่อื่นนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบสุดท้ายก็ต้องทำอีก ทำใหม่ ทำสองรอบอะไรเงี้ย ก็เสียอีกอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ครับถ้ารถท่านยังวิ่งได้สำหรับรถที่ปีใหม่ๆนะครับก็ขับมา
ค่ะ
ให้ช่างตีราคานะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับแต่ถ้าเกิดวิ่งไม่ได้อยู่แล้วเป็นรถเก็บ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ ถ่ายรูปให้ดูหรือจะสไลด์มาก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีแบบ
แต่คิดว่าจะทำอยู่แล้วนะสไลด์มาเลยดิ
ใช่แล้วก็จะมีคนโทรไปให้ให้ความรู้แล้วก็บอกรายละเอียดหลังบ้านตลอดเวลาเพราะมีคน ดี เอ็ม มาใน Facebook วันวันหนึ่งเยอะมากค่ะ
ครับ ได้ครับก็ฝากไว้นะสำหรับ Live A Car วันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณเจด้วยนะครับที่ให้มาเยี่ยมเยียนนะฮะขอบคุณครับ